ปิ้งนี่เลย
อันนี้ใผจะเป๋นแม่มดอะ
โอ้ my God, very good, very good, yeah.
ฮัลโหล
เฮ้ย ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ฮัลโหล ฮัลโหล ใส่เปิ้นก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ภาษาอังกฤษกะ ปี้มาจากตี้ไหนครับ
มาจากอัลเบอร์ตาค่ะ แคนาดาค่ะ
แคนาดานะครับเนาะ แล้วก็เป๋นแฟนพันธุ์แท้ของลุงชัย
ใช่ ใช่ FC กู้เลย
อ๋อ ครับผม เอา เขาเจิญเปิ้น เจิญอ้ายเปิ้นกิ๋นจอผักกาดเฮาก่อนบ่ อ้ายเปิ้น แฟนเปิ้น
แหอู้เหมือนจัง
อ่ะครับ วันนี้ปี้ได้นำของฝากมา
ค่ะ
จากแคนาดา
ค่ะ
นี่จากแคนาดาเนอะ ครับผม อ่ะ ฮับด้วยมือ มีอย่างพ่องครับ
มีหมวกค่ะ อ๋อ มีหมวก กั๋วหนาว
นี่ หมวก
เอามาหื้อคนใบ
คนละใบครับผม หมวก
ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้เอามาหื้อถ่ายคลิปกั๋นม่วนๆ
อันนี้อย่างครับ
วิกค่ะ
โอ้ เปิงใจ๋ไง
ไอ้เจ้า อันนี้เป๋นฝรั่งเลยเนี่ย
อ๋อ นี่เป๋นฝรั่งเลย อันนี้คิงใส่ปุ๊บเป๋นสปีกอังกฤษเลย คิงลองใส่ สปีกอังกฤษเลย นี่นะ สปีกอังกฤษเลย
อันนี้ใผจะเป๋นแม่มดอะ
โอ้ my God, very good, very good, yeah.
ฮัลโหล
เฮ้ย แล้วมีอย่างแหมครับ
อันนี้ใผจะแสดงเป๋นคนเฒ่าก็ได้ นี่ โอ้ คนเฒ่า
โอเคเนาะ วันนี้ได้ ค่ะ ได้รับความสนับสนุนจากปี้เปิ้น
ครับ
คนเมืองอยู่ตี้ไหนครับ
อยู่สันป่าตองค่ะ
คนสันป่าตอง คนเมืองสันป่าตอง
นี่บ่ได้
นี่บ่ได้ โอ้ ครับ
พอดีมาธุระ อ้ายเปิ้นซื้อรถเครื่อง
อ๋อ ครับ เปิ้นจะขี่ปิ๊กบ่ครับ พวกอะครับ
บ่
อ๋อ นึกว่าจะขี่ปิ๊กแคนาดา อ๋อ บ่ใจ้เนาะ
บ่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ฟังฮู้เรื่อง
บ่ฮู้
อ๋อ เราจะฝากอู้อย่างเป๋นล่ามหื้อเปิ้น บอกว่าขอบคุณเปิ้นอีกกำครับ ฝากปี้ บอกปี้บอกเปิ้น ขอขอบคุณตวยนะครับ
ค่ะ
ปี้
They said thank you very much.
ขอบคุณครับ ที่มาเยี่ยม แล้วซื้อของฝากมาให้
อ๋อ
ผมขอขอบคุณนะครับ
ครับ กราบเลย ลงกราบ ลงกราบ โอเค ขอบพระคุณครับปี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
Yeah, thank you very much, yeah.
ควรอยู่แคนาดาเปิ้นฮ้องไอ้จอร์จ อยู่เพชรเป๋นไอ้จอร์จ
ผม
วันนี้มาเยียะกับข้าวกั๋นตังนอกเอือ
ม่วนเนาะ
ครับ
ชอบ
อ๋อ ชอบ ครับ
เขาอยู่ปุ้นดูแล้วก็แบบ ยกแขนเข้า
อ๋อ ครับ ครับผม
ไปแอ่วสันป่าตองก็ได้นะ
ได้ครับ
ที่บ้านมีดาดฟ้า มีวิวงาม
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ก่ำลังแป๋งโฮงรถเครื่องหื้อแกอยู่
อ๋อ ครับ ได้ ว่างๆ ไปแอ่วครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค โชคดีนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับ